วิธีการทอผ้าไหม วิธีการทอผ้าไหมต้องทำด้วยใจอันมุ่งมั่นด้วยมีปัจจัยสำคัญสลับซับซ้อนขั้นตอนหลากหลายกว่าว่าเส้นไหมน้อยๆจะมาเรียงร้อยแต่ละเส้นเรียงรายจะเพิ่มพูนผ้าผืนหนึ่งได้ต้องภาคเพียรด้วยใจใส่ความงด งาม คนอีสานบ้านเฮานี่หนอ คนอีสานบ้านเฮานี่หนอมากด้วยฮักหุ่มห่อห่วงใยลูกหลานแฝงไว้ในหลายลูกการส่วนหนึ่งสอดประสานไว้ในพื้นผ้า ได้รับอุ่นอายกายใจเมื่อลูกหลานเล่นได้หุ้มห่อกายาเหมือนพ่อแม่โอบกอดทุกครามอบใส่พื้นผ้า ฮักด้วยจิตวิญ ญาณ ลูกหลานให้ฟังแม่เด้อล่า ลูกหลานให้ฟังแม่เด้อล่าความฮักในโลกาใสสีเท่าพ่อแม่ฮักเกิดจากใจมอบให้ลูกคักแท้ คักแท้โอ้ยคักแท้คักแท้บ่แปรเปลี่ยนส่วนลึกใจลูกแสงตะวันแสงดาราจำไว้สองแก้วตาดวงใจอย่าลืมคำแม่สั่งผู้อื่นฮักเจ้ากวงกลัวพื้นหนังผู้อื่นสั่งเจ้ากวงกลัวพื้นผ้าคุณบิดามารดาเอาพื้นดินแผ่นฟ้าแผ่นฟ้าโอ้ยแผ่นฟ้าแผ่นฟ้ามาเทียบเท่ายังบ่ถึงให้ลูกหวนคำหนึ่งถึงวันข้างหน้าวันพ่อแม่รับลาสิ้นบุญจากไป สิ้นเกาะโซกับสบาย เก็บไว้เบิ่งต่างหน้า ให้ลูกทั้งสองรักษา ความดีไว้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อาจารย์เพิ่นมาเป่าแค้นให้นะคะ อาจารย์แนะนำตัวนะคะ อาจารย์ชื่อหยังคะ
ชื่อลาลีครับ
อาจารย์ล่าลีนั่นก็คือท่านผอ.ล่าลีค่ะมื้อนี้นะคะ เป็นผอ.เองก็ได้ ออกมาได้นะคะเอาไม่ใช่นะคะจริงๆแล้ว
วันหยุดมื้อนี้วันหยุด
วันหยุดค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ ต้องขอบคุณท่านผอ.นะคะ ให้เกียรตินะคะมา เป่าแคนให้นะคะ รุ่งอรุณนะคะ ในฐานะที่มื้อนี้ดอกอ้อรับบทเป็นรุ่งอรุณในละครเรื่องซิ่นลายโส้นะคะ ฝากพี่น้องติดตามในเด้อค่ะ กับละครเรื่องนี้นะคะ ได้เกียรติมากๆเลยนะคะ จากท่านผอ.ลาลีนะคะ มาเป่าแคนให้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์ค่ะ